สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับยังอยู่ที่ตะวันออกกลางกันนะครับเพราะว่าเป็นจุดโฟกัสที่สนใจนะในช่วงเวลานี้เลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีการขยายตัวของสงครามออกนอกอิสราเอลนะครับโดยเฉพาะฐานทัพสหรัฐนะครับในตะวันออกกลางเนี่ยถูกโจมตีอยู่บ่อยวันนี้ก็เป็นข่าวต่างประเทศนะครับที่แปลมาเช่นเดียวกันว่าฐานทัพสหรัฐนะครับถูกโจมตีในซีเรียตะวันออกกลุ่มต่อต้านของอิรักนะครับยิงจรวดเกือบสิบห้าลูกเข้าใส่ บรรดาจรวดต่างๆนะครับเข้าโจมตีกระทบฐานทัพสหรัฐใกล้แหล่งน้ำมันหนึ่งนะครับในซีเรียตะวันออก การเคลื่อนไหวนะของกลุ่มต่อต้านนะชีอะของอิรักนะครับได้อ้างความรับผิดชอบ จรวดเกือบสิบห้าลูกนะครับได้ถูกยิงภายหลังสหรัฐเนี่ยได้โจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่เชื่อมโยงกับอิหร่าน บรรดาจรวดนะครับเกือบสิบห้าลูกได้ถูกยิงเข้าใส่ฐานทัพทางทหารสหรัฐแห่งหนึ่งนะครับในซีเรียภายหลังที่สหรัฐเนี่ยได้โจมตีเป้าหมายหนึ่งของอิหร่าน การโจมตีทางอากาศต่างๆนั้นได้พุ่งเป้าหมายไปที่ฐานทัพทางทหารของสหรัฐแห่งใหม่ในซีเรียตะวันออกใกล้แหล่งน้ำมันอัลโอมา องค์การก่อการร้ายนะครับ วาย พี จี นะครับแล้วก็ พี เค เค นะควบคุมพื้นที่นั้นที่ซึ่งฐานทัพทหารสหรัฐเนี่ยตั้งอยู่ กลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านชีอะของอิรักถูกรายงานว่านะครับได้อ้างถึงความรับผิดชอบสำหรับการโจมตีนั้น สิ่งนี้ภายหลังการโจมตีทางอากาศต่างๆของสหรัฐนะได้ทุบใส่สิ่งอำนวยความสะดวก นะครับของอิหร่านในการโต้ตอบนะต่อการเพิ่มขึ้นของการโจมตีต่อกองกำลังสหรัฐ ก่อนหน้านี้นะครับกลุ่มนั้นเนี่ยได้พุ่งเป้าหมายไปที่ฐานทัพสหรัฐอีกแห่งหนึ่งในซีเรียใกล้แหล่งก๊าซโคโนเอ่อโคโนโคนะ การเพิ่มขึ้นในการโจมตีนะต่อกองกำลังสหรัฐได้กำลังถูกกล่าวเป็นเหตุผลนะถึงการบุกของอิสราเอลที่หนุน หลังนะครับโดยสหรัฐในกาซากลุ่มกองกำลังอาสาชีอะนะที่หนุนหลังโดยอิหร่านพิจารณานะครับ ทั้งอิสราเอลและสหรัฐเนี่ยว่าเป็นศัตรูนะครับของพวกเขา ตามรายงานนะครับมีเจ้าหน้าที่สหรัฐเนี่ยมากกว่า สี่สิบห้า รายนะครับได้รับบาดเจ็บในการโจมตีต่างๆนั้น นะโดยบรรดาตัวแทนของอิหร่านนะครับนับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม กองกำลังทหารในอิรักนั้นนะครับนะเชื่อมโยงนะครับการโจมตีต่างๆนะต่อบรรดาฐานทัพสหรัฐต่างๆกับการบุกของอิสราเอลในกาซาฮามาสนะครับกลุ่มกองกำลังทหารที่มีฐานที่ตั้งในกาซาเนี่ยมีความเชื่อมโยงที่ใกล้ชิดกับอิหร่านและบรรดาตัวแทนกองกำลังฐานต่างๆของพวกเขานะครับ มันข่าวแปลชิ้นนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าการต่อสู้นะมันไม่ได้มีเฉพาะในอิสราเอลหรือในฉนวนกาซานะครับ ในแถบชายแดนอิสราเอลกับเลบานอนนะครับแล้วก็ทางตอนใต้นะครับฮูตีนี่ก็ยิงโดรนกับ พวกจรวดเข้าใส่เหมือนกันนะครับส่วนทาง ซีเรียและอิรักเนี่ยนะครับฐานทัพสหรัฐนี่ก็ถูกโจมตีนะโดยกลุ่มกองกำลังนะที่เรียกว่าถูกหนุนหลังโดยอิหร่านนะครับในสิ่งที่เขามองเห็นคือมันไปเชื่อมโยงกับเขามองว่าสหรัฐเนี่ยไปหนุนหลังอิสราเอลนะครับนะทำการโจมตี ฮามาสในกาซานั่นเองนะเขาก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนสงครามขยายวงอยู่เหมือนกันนะประมาณ เจ็ดแปด กลุ่มเนี่ย กำลังลุมนะ ทางด้านอิสราเอลนะกับคนคุมคือสหรัฐนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ